โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่าน วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานไปอีกหนึ่งคัน นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ถือว่าเป็นวันเสาร์หรรษาเลยทีเดียวนะครับ ก็ทยอยออกรถกันมาแล้วก็มาจัดแต่งชุดแต่งนั่นเองนะครับ คันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคันประจำวันนี้นะครับ เป็น ADV 150 น้องเล็ก นะครับ เล็กแต่เล็กพริกขี้หนูนี่ฮะ ADV 150 ถือเป็นรถรุ่น คลาส150 ซีรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งคัน หนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้า ทำถูกต้องเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นคำแนะนำเลยนะเพื่อน นะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถอันนี้ถือเป็นคำแนะนำมากๆเลยนะครับ เมื่อออกรถแล้วขี่รถจากศูนย์ออกมา อย่าเพิ่งเข้าบ้านครับ อย่าเพิ่งเข้าบ้าน แวะมาก่อน <laughs> นะครับ นี่คันนี้ขี่จากศูนย์มาเลยนะครับ แวะแต่งรถก่อน แล้วค่อยขี่เข้าบ้านนะครับ มันจะเป็นภาพจำภาพแรกที่คนที่บ้านจะจำได้ว่าอ๋อนี่คือรถที่มาจากศูนย์นะครับนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ต้องฝากไว้ลูกค้ามาถึงจัดใส่ครับสั่งจัดมาเลยนะครับ ชุดปี๊บอลูมิเนียม 65 ลิตรของ Panther ที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์การเดินทางมากๆ 65 ลิตรใส่หมวกกันน็อก2ใบนะครับ ความกว้าง 60 เซนจุหนาๆแบบนี้เลยเพื่อน นะครับ คุ้มๆแบบนี้เลยแต่ที่สำคัญก็คือว่าไอ้เจ้าปี๊บ 65 ลิตรเนี่ยมันจะไปอยู่บนตัว rack ท้าย ADV 150 เนี่ยมันจะต้องใช้ rack อะไรแล้วก็ rack ไหนที่จะสามารถรับประกันเรื่องของความแข็งแรงและน้ำหนัก รับน้ำหนักได้มาก จัดให้ครับนี่เลยครับ rack ท้ายนะครับ Panther นี่ครับ ตัว rack ท้าย Panther จัดให้แบบนี้เลยเป็น rack ท้าย Heavy Duty เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่เรากล้ารับประกันเรื่องความแข็งแรงและการบรรทุกน้ำหนัก ของ ADV 150 ตรงรุ่น ใช้พร้อมใส่พร้อมกับกันตกเดิมไม่ต้องถอดนะเพื่อนนะ แต่ว่าใครจะถอดออกก็ไม่เป็นไรนะครับถอดได้นะครับผมกันตกเดิมไม่ต้องถอดนะครับออกแบบดีไซน์ลงตัวนะครับดูแข็งแกร่งดู เรียกว่าบึกบึนขึ้นมาเลยทีเดียว นี่ครับ รู2รูที่เราทำมาจอยตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดยึดระหว่าง rack ชิ้นบนกับ rack ชิ้นล่าง นะครับแต่ข้อดีของมันอีกอย่างคือมันสามารถที่จะติดตั้ง rack ข้างได้ในอนาคตซึ่ง rack ข้างก็ต้องบอกไปอีกทีว่าจะต้องเอา rack ข้างรุ่นไหนใส่กล่องยี่ห้ออะไรนะครับสามารถแจ้งมาเราได้เลยนั่นเอง นี่ครับไม่บดบังไฟท้าย นี่เลยไม่บดบังไฟท้าย หล่อๆเท่ๆแบบนี้แข็งแรง นะครับทำสี powder coat ให้อย่างดีนะครับ น็อตเราให้น็อตเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนี่ นะครับอบสี powder coat อย่างดี ชิ้นงานเรารับประกัน 2 ปีเต็มนะเพื่อนนะ ส่วนเจ้าปี๊บ Panther เนี่ยนะครับรับประกันระบบล็อกให้ 2 ปี ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยครับ ออปชั่นที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเติม อีกหนึ่งตัวถือเป็นของที่เป็นสินค้าใหม่ก็แล้วกันนะครับใหม่ในร้านเราแต่อาจจะเก่า <laughs> เก่าที่ร้านอื่นไม่รู้นะโอเคนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่นี่ครับเป็น item ที่เรากล้านำเสนอ แล้วก็ถือว่าเป็น item ที่เราไปเฟ้นหามาว่ามันดีจริงนะครับ เป็นสายรัด ขั้นเทพนะครับ นี่สายรัดขั้นเทพชื่อยังจำไม่ได้เลยเดี๋ยวขอดูโพยนิดนึง <laughs> ชื่อยังจำไม่ได้เลยนะครับThe Perfect Bungee นะครับสั่งได้แล้วที่ Touring Edition นะครับมีสีให้เลือกนะครับมีสีดำสีฟ้าสีเขียวสีส้ม สีส้มนี่เป็นสีสะท้อนแสงที่ผมแนะนำมากๆ แล้วก็ชอบนะครับผมตัวนี้ขนาดความยาวของเขา 36 นิ้วนะเพื่อนนะวิธีการใช้งานของเขาก็ง่าย ๆเลยครับเนี่ยเขาสามารถที่จะดึงเท่าไหร่ก็ดึงได้นะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็ ล็อกที่ตัวมันเองแบบนี้นี่ครับ ล็อกที่ตัวมันเองแบบนี้ นี่เลยนะครับ แข็งแรงสวยงามตัวนี้เป็นสีสะท้อนแสงนั่นเพื่อนนะนี่นะครับผมชอบมาก item นี้เมื่อเห็นแล้วเนี่ยผมรีบสั่งเลยสั่งเพื่อมาขายที่ร้าน Touring Edition ของเรา โอเค ตัวปี๊บ65 ลิตร เดี๋ยวขอยืมกุญแจหน่อยครับ ขอยืมกุญแจนิดนึงครับกุญแจปี๊บน้องครับน้องครับ <laughs> ขอยืมกุญแจปี๊บ <laughs> นะลูกค้าล็อกกันแล้วเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว นะครับ โอเคกุญแจก็จะให้มาสองดอก นะครับกุญแจเนี่ยรุ่นใหม่ของเราทั้งหมดจะเป็นกุญแจเซาะร่องหมดแล้วนะเพื่อนนะเป็นกุญแจเซาะร่องกลางหมดแล้ว safety ด้วยนะครับไขครับปลดล็อก กดสลัก safety นะครับ ดึงสลักขึ้น แล้วเก็บสลักก่อนครับ นะครับ เวลาเราเก็บสลักเนี่ยให้ใช้มือเนี่ยกดฝาลงเบาๆนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงกดสลักปุ๊บ นะครับกดสลักกดฝาลงแล้วใช้มือค่อยๆง้างสลักลงมา เปิดฝาครับนะ ภายในก็จะมี inner บุให้อย่างดีนะครับสายรัดกันกระแทกถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ แล้วก็วันนี้นะครับลูกค้าเลือกจัดชุด เรียกว่าเป็น ถุงคลุมกันฝนนะครับของ Kappa Italy ไม่ใช่ถุงคลุมกันฝนผ้าคลุมรถนะครับผ้าคลุมรถเป็นผ้าคลุมรถแบบกันน้ำนะครับของ Kappa Italy KS 201ไซส์นี้เป็นไซส์ L ซึ่งสามารถที่จะ คลุมเจ้า ADV 150 พร้อมกับปี๊บใบนี้ได้ด้วย เดี๋ยวสาธิตให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้นิดนึงว่าติดตั้งเพิ่มเติมก็คือจะมีในส่วนของความจำเป็นนะครับ ตัว ที่ยึดโทรศัพท์ของ MOTOWOLF แท้ๆนะเพื่อนนะย้ำนะ MOTOWOLF แท้ๆตัวนี้เป็น X Series แข็งแรงเลยทีเดียวมาพร้อมกับสาย มาพร้อมกับยางรัดมุมทั้ง4ด้านให้มาเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับเข้าชุดเข้ารูปกันแบบนี้เลยเราสามารถที่จะปรับ นะครับปรับองศามันได้เยอะเลยเนี่ยหมุนมันนี้ครับนะครับแล้วก็ปรับองศาจะนอนจะตั้งจะเอียงแล้วแต่เราเลยนะครับถ้าเราชอบมุมไหนแล้วก็ล็อก แข็งแรงเลยทีเดียวตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ถือว่าจำเป็นสำหรับการเดินทางทีนี้เรามาดูนิดนึงว่าผ้าคลุมรถแคปต้า นะครับไซส์ L ตัวนี้ เมื่อคลุมแล้วเนี่ย ADV 150 สบายๆไหมนี่ครับ ตัวนี้เป็นกันน้ำนะครับเป็นผ้าคลุมรถกันน้ำเนื้อเขาจะหนาเหนียวนี่ครับตะเข็บเขาเย็บแล้วก็มีเขาเรียกอะไร ตะเข็บเย็บแล้วก็ทำการกันน้ำที่รอยตะเข็บมาให้อย่างดีระบายอากาศได้ดี นะครับระบายอากาศได้ดีปึ๊บ คลุมล้อหน้าครับ คลุมล้อหลังปึ๊บ นี่ นะครับ อ้าว ADV 150 คันนี้นะครับใส่ปี๊บ65 ลิตรนะครับติดตั้งอุปกรณ์ ที่จำเป็นนี่ สามารถที่จะคลุม นะครับผ้าคลุมรถของแคปป้าอิตาลีแบบนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญคือตัวนี้ครับ เพื่อกันกระพือนะครับเขาจะมีตัวกิ๊บล็อกนะครับสามารถที่จะล็อกโยงจากซ้ายไปขวานะครับทั้งสองฝั่งได้นี่เลย โอเค เหมาะ ใช้งานได้จริงและถือว่าเป็นประโยชน์ทุกชิ้น นะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าเราและขอบคุณที่ติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนไปกับ ADV 150 คันนี้เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ